สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel Jengwa นะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นคิวของชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน คำทำนายของเราเนี่ยจะเป็น จะทำนายในช่วงเป็นช่วงปลายเดือนของเดือนพฤษภาคมนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดูดวงแบบนี้เนาะ เราจะทยอยลงให้เรื่อยๆเลย ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้เนี่ย เวลาเรามีคลิปดูดวงใหม่ๆ ในแต่ละเดือนเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้แบบกดเข้ามาดูกันเนาะ ฝากกดแชร์ด้วย กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งสำคัญมากเลย เวลามีคลิปใหม่ๆเนาะ เราจะได้เจอกัน โอเค วันนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยโอเคโอเค สำหรับชาวราศีสิงห์ในเรื่องของการงาน การงานบอกเลยว่าจะมีข่าวดีในเรื่องของการงาน การงาน การสอบแข่งขัน การสัมภาษณ์ ถ้าเราไปสัมภาษณ์งานที่ไหนไว้หรือไปสอบไว้ มีสิทธิ์จะได้รับข่าวดี มีสิทธิ์ที่คุณจะได้เรียกไปสัมภาษณ์หรือได้เรียกไปทำงานได้เลยเนาะ อาจจะได้เริ่มต้นเดือนหน้าหรือในเร็วที่สุด เพราะว่ามีข่าวดีเรื่องงานเข้ามาแน่นอน นอกจากจะเป็นข่าวดีในเรื่องของงานแล้วยังเป็นข่าวดีในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียน คนที่จะไปศึกษาต่อไปเรียนต่อไปได้เลยแล้วมีแนวโน้มที่ดีด้วยเนาะ สำหรับการงานและการเรียนเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย เรามาดูในเรื่องของ การงานต่อไปเนี่ยมาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินเนี่ย ก็ อืม การเงินแปลกมากเลย ไพ่เงินไม่ขึ้นเลย แต่มองว่าช่วงนี้กำลังมีการตัดสินใจ การตัดสินใจอะไรบางอย่าง มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง อาจจะด้วยเรื่องของในเรื่องของงานนั่นแหละ พอได้รับข่าวดีเรื่องงานแล้วเนี่ย อาจจะต้องได้ ได้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อาจจะต้องได้ไป งานอาจจะต้องไปคนละที่กันอะไรอย่างเงี้ย ไปติดที่ไกลหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งเราอาจจะต้องมีการยกย้ายย้ายบ้าน การย้ายที่อยู่อะไรอย่างเงี้ย หรือการย้ายงานไปทำอีกที่หนึ่ง แต่ก็ถือว่าเป็นการย้ายที่ดีเหมือนกัน แต่ก็ต้องใช้เงินนิดนึงเนาะ บางทีเราต้องไปแบบไปเช่าที่อยู่ใหม่อะไรใหม่ๆ ก็ ก็ให้ ให้ ให้ดูเรื่องเงินตรงนี้เอาไว้ด้วยแล้วกัน เพราะว่าเราจะต้องไปอยู่ในที่ใหม่ๆ ก็ต้องใช้มัดจำห้องมัดจำอะไรอย่างเงี้ย ก็เรื่องเงินก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ให้ดี ก็ต้องดูให้ดีเนาะ อาจจะไม่ต้องหาแบบคอนโดหรือห้องที่แพงมาก ค่อยๆอยู่ไปก่อน แล้วค่อยๆขยับขยายเอาเนาะ การเงินการเงิน ความรัก สำหรับความรัก ถ้าเป็นคนโสด ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องความรักนิดนึง ถ้าในเคสคนโสดเนี่ย อาจจะไปเกี่ยวข้องกันในเรื่องของมือที่สามได้ ทั้งตัวเราเองนี่แหละ ไปเป็นมือที่สามของเขา เนาะ หรือว่ามีคนเข้ามาเป็นมือที่สาม เพราะว่ามีไพ่เกี่ยวข้องกับมือที่สามเนี่ยเข้ามาเลย จะติดกรรมในเรื่องของความรัก จะต้องกินน้ำใต้ศอก เจอคนมีตำหนิ เป็นรักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ย เราสองสามคนอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ขึ้นค่อนข้างชัดเลยในเรื่องของความรักในลักษณะของรักซ้อน รักซ้อนมือที่สาม แล้วเอ่อชาวราศีสิงห์ก็ให้ระวังเรื่องอารมณ์เหมือนกัน อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนช่วงนี้ ถ้าดีดีเลย แต่ถ้าร้ายก็ร้ายเลยเหมือนกัน ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ที่แบบเหมือนไบโพล่าหน่อย ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ไพ่แนะนำว่าให้ไปทำบุญ ทำบุญสวดมนต์จะทำให้เรามีสติ มีสมาธิมากขึ้นในการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในเรื่องของงาน หรือการตัดสินใจในเรื่องของความรักที่เข้ามา อันนี้ในเคสของคนโสดเนาะ ต่อไปจะเป็นในในในเคสของคนที่มีแฟนแล้วหรือมีครอบครัวแล้ว จะมีข่าวดีเนาะ เขาบอกว่าจะ ถ้าคนที่กำลังอยากจะมีลูกบอกเลยว่ามีได้แน่นอน จะได้ลูกผู้ชายด้วย ถ้าสำหรับคนที่กำลังเอออยากจะมีลูกจังเลยปีนี้บอกเลยปีนี้มีได้ แล้วก็จะได้ลูกชายด้วย ดีมากๆเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แนะนำให้ไปไหว้ขอพรในช่วงนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิม พระแม่กาลี พระพิฆเนศ นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะให้ไปไหว้ในช่วงนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้ อืม โอเค เราดูการงานไปแล้ว การเงิน ความรัก อ่า เรื่องสุขภาพ สุขภาพให้ ถ้าเป็นผู้หญิง ผู้หญิงให้ระวังเกี่ยวกับระบบ เอ่อ ระบบช่องท้อง แล้วก็มดลูก มดลูกไม่ค่อยดี หรือว่ามีซีสต์หรือ หรือก้อนเนื้อในท้องอะไรอย่างเงี้ย ให้ ให้ ให้ไปเช็คสุขภาพ ให้ไปตรวจสุขภาพนิดนึง เนาะ สำ สำหรับในเรื่องของสุขภาพ โอเค ก็ภาพรวมของชาวราศีสิงห์ก็ ประมาณนี้ อ๋อ อ๋อ มีอีกนิดนึงเรื่องงาน เรื่องงาน เอ่อ เรื่องงานเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ถือว่าโอเคนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ถือว่าให้ความเมตตาช่วยเหลือดีอยู่ เพื่อนร่วมงานผู้ชายหรือหัวหน้างานที่เป็นผู้ชาย ช่วยเหลือ support เรื่องงานได้ดี โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ ชาวราศีสิงห์ ขอบคุณมากครับ